ทาน คือเครื่องแสดงน้ำใจของมนุษย์ผู้มีจิตใจสูง มีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ ด้วยการให้เสียสละแบ่งปันมากน้อยตามกำลัง จะเป็นวัตถุทาน ธรรมทาน วิทยาทาน เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ นอกจากกุศล คือความดีที่ได้จากทานนั้น อภัยทาน ควรมีให้กัน เมื่ออีกฝ่ายผิดพลาดหรือล่วงเกิน คนที่ฉลาดทางโลกนั้น เขาจะแสวงหาเงินตรา แต่บุคคลที่มีปัญญานั้น ท่านจะแสวงหาธรรมะ ความตายนั้น พวกเรายังไม่เคยตายกัน แต่โลกกลัวกันมาก ส่วนความเกิด อันเป็นเหยื่อล่อปลา ทำให้ความตายปรากฏขึ้น ไม่เคยมีใครกลัวกัน ไม่มีธรรมในใจเพียงอย่างเดียว จะอยู่ในโลกใด กองสมบัติใด ก็เป็นเพียงโลกเศษเดน และกองสมบัติเดนเท่านั้น ไม่มีประโยชน์อะไร แก่จิตใจแม้แต่นิด คนมีทาน ย่อมเป็นผู้สง่าผ่าเผย และเด่นในปวงชน เป็นที่เคารพรักในหมู่ชน จะตกอยู่ทิศทางใด ย่อมไม่อดอยากขาดแคลน จะมีสิ่งหรือผู้อุปถัมภ์จนได้ ไม่อับจนทนทุกข์ ผู้มีทานประดับตน ย่อมไม่เป็นคนล้าสมัย บุคคลทุกชั้นไม่รังเกียจ อย่าทำลายมรดกบิดามารดา มารดาบิดาเป็นผู้มีเมตตาจิต ต่อบุตรธิดา นับจะประมาณไม่ได้ มรดกที่ท่านทำให้ กล่าวคือรูปกายนี้แล เป็นมรดกดั้งเดิม ทรัพย์สินเงินทองอันเป็นของนอกกาย ก็ไปจากรูปกายนี้เอง ถ้ารูปกายนี้ไม่มีแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเหตุนั้น ตัวของเรานี้เป็นมรดกของมารดาบิดาทั้งสิ้น กรรมคือการกระทำ ถึงทำดี เขาไม่รู้ เราก็รู้ ถึงทำชั่ว เขาไม่รู้ เราก็รู้ เพราะจิตคือผู้รู้ ไม่มีอะไรปิดบังดวงจิตได้ ธรรมะนั้นมีอยู่ทุกหย่อมหญ้า สำหรับผู้มีปัญญา การสร้างบุญ ไม่ใช่ทำโดยการให้ทานอย่างเดียว การรักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนา การฟังธรรม เหล่านี้เป็นบุญทั้งหมด ความทุกข์ทรมาน ความอดทน ทนทานต่อสิ่งกระทบกระทั่งต่างๆ ไม่มีอะไรจะแข็งแกร่งเท่าใจ ถ้าได้รับความช่วยเหลือที่ถูกทาง ใจจะกลายเป็นของประเสริฐ ให้เจ้าของได้ชื่นชมอย่างภูมิใจ ต่อเรื่องทั้งหลายทันที ไตรลักษณญาณ ดาบสองคม ให้ยกดาบสองคมเข้าสู้ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา พิจารณาติดต่ออยู่ไม่มีกลางวันกลางคืนเถิด ความเบื่อหน่ายคลายเมา ไม่ต้องประสงค์ก็จะได้รับแบบเย็นๆ และแยบคายด้วย จะเป็นสัมมาวิมุตติ และสัมมาญาณ อันถ่องแท้ไม่ต้องสงสัยดอก พระธรรมเหล่านี้ ไม่ล่วงไปไหน มีอยู่ ทรงอยู่ ในปัจจุบันจิต ในปัจจุบันธรรม ที่เธอทั้งหลายตั้งอยู่ หน้าสติ หน้าปัญญาอยู่ด้วยกัน กลมกลืนในขณะเดียวนั่นแหละ ปัจจุบันเท่านั้น ที่สำเร็จประโยชน์ได้ สิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรทำความผูกพัน เพราะเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้วอย่างแท้จริง แม้กระทำความผูกพัน และหมายมั่นให้สิ่งนั้น กลับมาเป็นปัจจุบัน ก็เป็นไปไม่ได้ ผู้ทำความสำคัญมั่นหมายนั้นเป็นทุกข์อยู่ผู้เดียว โดยความไม่สมหวังตลอดไป อนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้น เป็นสิ่งไม่ควรไปยึดเหนี่ยวเกี่ยวข้องเช่นกัน อดีต ควรปล่อยไว้ตามอดีต อนาคต ควรปล่อยไว้ตามกาลของมัน ปัจจุบันเท่านั้นจะสำเร็จประโยชน์ได้ เพราะอยู่ในฐานะที่ควรทำได้ไม่สุดวิสัย หมายเอา ก็เป็นสัญญา คิดเอา ก็เป็นเจตนา เพราะฉะนั้น ไม่ใช่หมาย ไม่ใช่คิด ต้องเข้าไปเห็นความจริง ที่ปรากฏเฉพาะหน้า จึงจะเป็นปัญญาได้ จิตกับมโนธาตุกับใจ นั้นอย่างเดียวกัน ส่วนใจนั้น เป็นภาษาไทย ภาษาบาลีท่านเรียกว่ามโน เจตสิกนั้น ก็ได้แก่ เวทนา สัญญา สังขาร ธรรมารมณ์นั้น ก็คือ เวทนา สัญญา สังขาร ธรรมธาตุนั้น ก็คือ เวทนา สัญญา สังขาร จิตเป็นสมบัติสำคัญมาก ในตัวเราที่ควรดูแลรักษาอย่างดี วิธีที่ควรกับจิตโดยเฉพาะคือการภาวนา ในโอกาสอันควร เพื่อฝึกสติ ทำให้มีสมาธิ และเพิ่มพูนปัญญา